เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปมีอะไรมากมาย ลงคลิปไปที่ได้คือน้ำใจจากเพื่อน และท่าน AI ที่มอบให้ ร่วมงานจ้า เพียงแค่นี้ก็พอใจแล้ว ยายลงมาซักผ้ามือเนี้ย ได้บ่ได้ก็เฮ็ดไป เพราะว่าได้โมได้เพื่อนนี่ก็พอใจแล้ว ท่าน AI ก็ดัน พี่น้องเอ๋ย แต่ความสำเร็จไม่เห็นอะไรเลยได้แต่ไข่ต้ม ที่ได้คือน้ำใจจากเพื่อน และท่าน AI ที่มอบให้ ร่วมงานจ้า ได้ไม่ได้ก็ช่างมันปันไร เฮ็ดมาเป็นปี เกษตร เลี้ยงครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมีหวังอะไรให้มากมาย ปีใหม่อะไรอะไรก็เหมือนเดิม จะได้ไข่ต้มก็ยังทำเหมือนเดิม สนุกดีจ้า จะได้หรือไม่ได้เราก็ได้เรียนรู้ หนาว หนาวเก่งเพี้ยนๆเอ้ย อากาศหนาววันนี้ยายนงมาซัก ครับสวัสดีเลยสำหรับ ที่ตรงนี้แหละเพี้ยนๆเอ้ย ถึงจะลงมาซักผ้า มาซักผ้า ปีใหม่ผ่านไป ก็อยู่ไปเรื่อยๆ โอ้ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เพียงแค่นี้ก็พอใจแล้ว ยายลงมาซักผ้ามือเนี้ย สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ที่ตรงนี้แหละเพี้ยนเพี้ยนเอ้ย ถึงจะลงมาซักผ้า มาซักผ้าได้ท่านผู้ชม ได้ประสบการณ์ที่ดีงามมาเป็นครูสอนเราจ้า เราเรียนรู้ยังไม่ถึง จบสิ้น จากรายได้ของเฮานะคือเฮ็ดให้ ซักลงมาซักผ้า มาซักผ้า เกษตร เลี้ยงครอบครัว นี่แหละคือความสำเร็จของเรา ความสำเร็จของเราอยู่ ครับสวัสดีเลยสำหรับ เพียงแค่นี้ก็พอใจแล้ว ยายลงมาซักผ้ามือเนี้ย เพียงแค่นี้ก็พอใจแล้ว ยายลงมาซักผ้ามือเนี้ย ซักผ้าที่ฝาย ได้ท่านผู้ชม ได้ประสบการณ์ที่ดีงามมาเป็นครูสอนเราจ้า ได้บ่ได้ก็เฮ็ดไป เพราะว่าได้โมได้เพี้ยนนี่ก็พอใจแล้ว ท่าน AI ก็ดันเรื่อยเด้อเพี้ยนเพี้ยน สำหรับคนมือใหม่ ยายน้องก็บ่มีหยังสิมาเว้าให้ฟังหรอก มันได้ใหญ่เรื่อยเด้อเพี้ยนเพี้ยน สำหรับคนมือใหม่ ยายน้องก็บ่มีหยังสิมาเว้าให้ฟังหรอก มันได้ใหญ่ด้า นี่แหละคือความสำเร็จของเรา ความสำเร็จของเราอยู่เฮ็ดนาเฮียเพี้ยนเพี้ยน แต่ทำ YouTube ทำเพจก็ มันเป็นโชคชะตาอีกต่างหาก จากรายได้ของเรานะคือเฮ็ดให้ตัวในชีวิตของเรา ปีใหม่ผ่านไปก็อยู่ไปเรื่อยๆได้ท่านผู้ชม ได้ประสบการณ์ที่ดีงามมาเป็นครูสอนเราจ้า เราเรียนรู้ยังไม่ถึง จบสิ้น เราเรียนรู้ยังไม่ถึง จบสิ้น ที่ฝาย ตัวในชีวิตของเรา ปีใหม่ผ่านไปก็อยู่ไปเรื่อยๆผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ สุขสมหวัง เฮงเฮงปังปังขอบคุณจ้าพี่น้องเอ๋ย แต่ความสำเร็จไม่เห็นอะไรเลยได้แต่ไข่ต้ม ถึงท่าน AI เลย ทำไมไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย เราเรียนรู้ยังไม่ถึง จบสิ้น ได้ท่านผู้ชม ได้ประสบการณ์ที่ดีงามมาเป็นครูสอนเราจ้า